สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูมานำเสนอนะคะ รับรองค่ะ อร่อยมากนะคะ กุ้งกระเทียมพริกไทยนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง เริ่มต้นจาก กระเทียมนะคะ เราไปโขลกกับ พริกไทยนะคะ โขลกรวมกัน แล้วก็มีซีอิ๊วขาวค่ะ เกลือนิดนึง มีผงปรุงรสหมูนะคะ น้ำตาลค่ะ แล้วก็ผักชีค่ะ แล้วก็มีกุ้งนะคะ แล้วสุดท้ายเป็นซีอิ๊วดำนะคะ โอเคค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มจากเราจะหมักกุ้งก่อนนะคะ ใส่ กระเทียมพริกไทยนะคะ ลงไปก่อนค่ะ ให้เหลือไว้นิดนึงนะคะ ไว้ตอนผัดนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชา เดี๋ยวส่วนผสมนะคะ ส้มจะเขียนไว้ในใต้วิดีโอนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ น้ำมันค่ะ ใส่ไปนิดนึง แล้วเราก็ คนให้เข้ากันนะคะ หมักทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปผัดกันนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่กระเทียมกับพริกไทยนะคะ ที่เราแบ่งไว้นะคะ ลงไปผัดก่อนค่ะ ให้หอมนิดนึงนะคะ แล้วใส่กุ้งลงไปค่ะ ผัดพอให้กุ้งสุกนะคะ แล้วเราใส่ซีอิ๊วดำไปนิดนึงค่ะ เพิ่มสีสันนะคะ เติมน้ำไปนิดนึงค่ะ และท้ายสุดนะคะ ใส่ผักชีลงไปค่ะ ปรุงรสตามใจชอบนะคะ สีสวยแล้ว เสร็จแล้วค่ะ กุ้งกระเทียมพริกไทย อร่อยจริงๆค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ รับรองค่ะ ทั้งคนไทยทั้งต่างชาติค่ะ ชอบมากเมนูนี้ โอเคค่ะ งั้นส้มขอตัวก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ